คดีใหญ่แล้วก็โหดเหี้ยมมากๆนะครับมีสาวสองท่านหนึ่งชื่อว่าคุณวรนันท์พันนาชาเธออายุ ยี่สิบห้า ปีครับเธอเสียชีวิตอยู่ในเกสต์เฮาส์แห่งหนึ่งแล้วปรากฏว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจเกสต์เฮาส์ที่มันน่าตกใจคือร่างเธอโดนกรีดตั้งแต่คอนะฮะลงไปถึงอวัยวะเพศดูภาพในจุดที่เกิดเหตุที่ทางตำรวจเนี่ยเขาได้รับแจ้งว่าพบศพคุณวรนันท์สาวสองเสียชีวิตอยู่ในเกสต์เฮาส์แห่งหนึ่งจังหวัดชลบุรีและทันทีที่ทางเจ้าที่ตำรวจไปตรวจสอบคุณผู้ชมครับปรากฏว่าห้องนี้สาวสองเธอไม่ได้มาเช่านะฮะแต่มันมีคนจีนซึ่งเรียกกันว่าในปู้หรือชื่อจริงก็คือตงหยวนปู้ซึ่งผู้ชายคนนี้อายุ สี่สิบสอง ปีมาเช่าและหลังจากนั้นก็มีการหลบหนีออกจากห้องคุณผู้ชมครับที่มันน่าสยดสยองก็เพราะว่าด้วยความเคารพจริงๆร่างของคุณวรนันท์สาวสองท่านนี้ตำรวจไปเจอว่าอวัยวะภายในของเธอถูกชำแหละแล้วก็กรีดแบะออกมากองอยู่ข้างศพ
หัวใจเนี่ยถูกควักออกมาแล้ววางอยู่ด้านซ้ายของศพฮะแล้วก็ด้วยตัวตัวเธอเองเนี่ยเป็นสาวประเภทสองและเสริมหน้าอกก็ซิลิโคนทั้งสองข้างถูกกรีดแล้วออกมาวางเอาไว้ที่ข้างศพฝั่งขวาแต่มีอวัยวะหนึ่งอย่างที่หายไปก็คือปอดข้างซ้ายถูกตัดแล้วยังคงสูญหายอยู่ขณะนี้ฮะ
คุณผู้ชมครับคดีนี้ต้องบอกว่าคนจีนรายนี้เนี่ยเตรียมจะหนีไปสุวรรณภูมิแต่ตำรวจไทยลากคอกลับมาได้